เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร อย่านะ อย่านะ อิ่มแล้วก็อ้วก อย่านะ อย่านะ อย่าเด้อ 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 Come here. ฮะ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  Come here. อุ้ย อืมอืม ดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจไหมมากลับบ้านหน่อยดีใจไหม มานวดหัวหน่อย นวดหัวหน่อย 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 ทำอะไรไม่ถูกเลย โอ้ทำอะไรไม่ถูกเลย ทำอะไรไม่ถูกเลยนะ ขนเต็มเลย ขนแมว ขนแมวกับเสื้อเข้ากันดีขนาด แล้วก็อยากให้เราอุ้ม ใครจะไปอุ้มล่ะ ใครจะไปอุ้มล่ะ แมวขนร่วง ขึ้นมานี่มา มานี่มา มาหวีผมให้มา มา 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 มันติดเสื้อ ขน ขนแมวกับเสื้อกันหนาวแบบนี้สุดยอดเลย เข้ากันดีขนาด อ่ะ มานี่ เอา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 เข้าไป เอา จะให้หวีไหม จะให้หวีไหม จะหวีเอง จะหวีเองเหรอ อยากเล่น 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 อยากเล่นฮะ อยากเล่น อยากเล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากเล่น โอ้ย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  โอ้ย ไม่ได้หวีหรอกแบบเนี้ย หวีเองโลด อ่ะ หวีเอง ถือเอง ถือเอง อ่ะ ถือเอง อืม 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 <laughs> ขนร่วง <laughs> หวีเองอะ ใครจะมาเล่นด้วยกับ